ทุกคนตกใจไหมฮะทนายสมเกียรติหายไปเหรอ นะฮะ ทุกคนตกใจจริงๆเหรอครับมีแต่หลายๆคนโทรมาบอกท่านทนายเมื่อไหร่จะขึ้นไลฟ์ เมื่อไหร่จะขึ้นไลฟ์อะไรเงี้ยผมก็ ผมก็เลยเอ๊ะเราจะขึ้นไลฟ์ดีไหมเนาะ พอดีมาพักผ่อนสมองก็เลยไม่อยากขึ้นไลฟ์เท่าไหร่ แต่ก็คิดถึงทุกคนอยู่นะฮะคิดถึงทุกคนอยู่แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่บริเวณ วัดป่าแห่งหนึ่งอยู่นู้นเลยครับมองไปจะเห็นเลยวัดป่า อยู่บนเชิงเขา ผมก็นั่งอยู่บนวัดอีกวัดหนึ่ง นะครับทุกท่านจะได้ยินเสียงกระดิ่งวัววัวนะฮะ นะฮะ อ่า ไม่ตกใจนะแต่คิดถึงอ๋อโอเคครับผม นะฮะ หน้าตาอิ่มอิ่มอิ่มบุญขึ้นนะทุกท่านนะ มาแสวงบุญแล้วนะ เนี่ยแล้วก็เมื่อกี้ก็ได้ทำพิธีแล้วก็ฝึกสมาธิจิตนิดนึง ตอนนี้นั่งนับประคำไปเรื่อยๆครับอาจารย์ก็ให้นั่งนับประคำไปเรื่อยๆพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆครับเพื่อให้เรา ให้เราไม่วอกแวกนะครับแล้วก็เบื่อ นะครับเบื่อติดตามข่าวใน YouTube แล้วมันก็เบื่อเบื่อครับทุกท่านมันมีแต่คำด่าทอกัน มันมีแต่คำด่าทอมันมีแต่คำ ที่พูดที่ทำร้ายกันไปทำร้ายกันมานะครับผมก็เลยรู้สึกว่าผมเบื่อเบื่อ นะครับก็เลยไม่ได้เข้ามาไลฟ์สดหรืออะไรบางทีก็ถ่ายภาพให้ดูใน Facebook ว่าไปอยู่ตรงไหนตรงไหนแล้วนะครับ นะฮะ วันนี้ไม่มีอะไรครับก็ เบาสมองก็คือสบายใจ แล้วก็วันนี้ใส่เสื้อภาคเหนือด้วยเห็นไหมครับยืนยันฮะอยู่เชียงรายฮะ ดีใจแล้วค่ะที่เห็นท่านทนาย ทุกคนคิดว่าเกิดเหตุอะไรเปล่าเนี่ย อ่าสวัสดีทุกๆท่านที่อยู่รอบห้องนะฮะพี่พยาวทักทายนะฮะ แวะอำเภองาวด้วยนะเจ้าแถววัดจองคำ จองคำ อำเภองาวนี่อยู่ตรงไหนอ่ะพี่เดี๋ยว ลงไปทางพะเยาลงไปทางเด่นชัยแพร่แม่นแม่นแม่นก่อ ครับปฏิมาเที่ยวตรงทางภาคเหนือนะฮะ เอ่อเที่ยววัดป่าหลวงปู่เปลี่ยนคงไม่ได้ไปเชียงใหม่ฮะ นะครับโอ้โหยอดไลค์กับยอดผู้เข้าชมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเท่ากันเลยครับพี่น้อง โอ้ แปลกมากนะฮะหนึ่งเจ็ดเจ็ดตรงกันเลยเมื่อกี้ นะฮะ อ๋อใช่เจ้าก็คืออยู่ที่แถวแถวแป้นะจังหวัดแป้นะ ตรงแยกสูงเด่นชัยแถวนั้นนะอำเภองาว นะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสก่อนนะฮะ เอ่อทุกท่าน ที่ติดตามข่าวสารทาง YouTube ทางกกอกหรือทางอะไรก็ตามเนี่ยทุกท่านก็จะเห็นว่า หลายสิบวันมานี้เนี่ยจะเกิดความวุ่นวาย จะเกิดเรื่องดราม่าจะเกิดแต่ปัญหา จะมีแต่เรื่องราวต่างๆมากมายที่ทำให้ทุกคนไม่สบายใจ ผมเองก็เป็นหนึ่งคนที่ไม่สบายใจ นะครับแล้วก็ผมก็เลยเลือกวิธีการที่เราจะมา พักผ่อนสมองนะครับมาหาพี่ชาย มาหาพี่ชายมาหาครูบาอาจารย์ นะครับมา ฝึกสมาธิจิตสักนิดนึง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับไปก็ไปลุยงานต่อ นะครับทุกท่านไม่ต้องกังวลอะไรฮะก็คือผมเองก็ยังทำงานหน้าที่ของผมอยู่ตามปกติ นะครับแล้วก็ยังมีงานอื่นๆของผมที่เสริมเข้ามาเยอะแยะ ถ้ามีโอกาสที่สามารถปลดพันธนาการในเรื่องงานการได้ ผมก็จะมาพักผ่อนอีก นะฮะ นะครับจะมาพักผ่อนอีกนะฮะ ป่าซางลำพูนนะครับลำพูน ลำพูนน่าจะไม่ได้ผ่านนะครับน่าจะลงแถว พะเยาแป้ อุตรดิตถ์นะครับนะ อ๋อครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋ออยู่ห้าแยกพ่อขุนเหรอพี่จินตนาอยู่ห้าแยกพ่อขุนเหรอโอ้ สงสัยจะไม่ได้แวะเข้าเชียงรายแล้วนะครับพี่ นะครับ นะครับไม่ได้แวะเข้าเชียงรายแล้วนะครับ เอ่อไปเที่ยวครับ นะ นะครับ มาเที่ยวมาพักผ่อนมา อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนกับมากาดามี่เนี่ยครับนะ ทนายอย่าเทนะคะ <laughs> อ่า สวัสดีครับคุณวีบีมังกรนะฮะ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับคิดถึงกันมาแอวเหนือเจ้า นะครับมาพักผ่อนสมองหนีความวุ่นวายอย่างน้ออะไรเนี่ยเยอะแยะหมดเลย ทุกท่านเห็นไหมฮะมีแต่คนถล่มกันไปถล่มกันมา YouTube กกอกบางทีก็ถล่มกันไปถล่มกันมา มันไม่รู้ว่าใครเป็นมิตรใครเป็นศัตรูแล้วมันมั่วไปหมดแล้วตอนนี้ นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเดียวของผมก็คือผมก็คือ ถอยออกมานะ ถอยออกมา ในเมื่อมันมีแต่ความวุ่นวายเราก็ถอยออกมาเราอย่าไปวุ่นวายกับเขา แล้วก็ โอ้มีเสียงไก่ด้วยเป็นไงฮะทุกท่าน แล้วก็เอ่อเขาเรียกอะไร ทำหน้าที่ของเราดีกว่า นะครับมีปัญหาอะไรเราก็แก้ไปมีปัญหาอะไรที่ต้องทำเราก็ทำไป นะครับ ฝากสวัสดีพี่ดัมมี่ด้วยครับเนี่ยเดินมานู่นแล้วครับพี่ช่องนี้อร่อยแน่ครับ ดัมมี่ก็มีโอกาสได้กลับไปหาครอบครัว นะครับดัมมี่ได้มีโอกาสได้กลับไปหาลูกเมีย นะครับนะ นะ
สวัสดีครับ
<laughs>
เดี๋ยวฝากช่องหน่อย ผมไม่ได้เป็น
เออ
buddy ทนายแล้วนะ ผม
เป็นชื่ออะไร
เปลี่ยนชื่อช่องเป็น ดัมมี่ออนทัวร์ครับ
โอเค
เมื่อวานนี้ผมไปเที่ยวปางขอนมาครับ
นะ
ขึ้นขึ้นดอยไปเที่ยวดอย
ดัมมี่ออนทัวร์นะครับทุกท่าน
ดัมมี่ออนทัวร์ครับผม ฝากติดตามเข้าไปดูในคลิปด้วยนะครับ
ครับ พอดีปีนี้ไม่ได้ต่ออายุครับก็เลยขาดจากความเป็น buddy พอดีหมดอายุครับนะ พอดีคุณอาอารมณ์นะฮะอารมณ์อารมณ์ คุณวินลิ่งนะครับน่าไปเชียงรายว่าเมื่อเช้านี้หมอกลงหนามากเลยครับ โอ้สวัสดีครับพี่มาดามอซี่ครับสวัสดีครับนะ
โอ้สวัสดีครับพี่มาดาม
อืม
สวัสดีครับพี่มาดามออสซี่
พี่มาดามสวัสดีนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับที่ขึ้นไลฟ์จริงๆเพราะเมื่อกี้นี้เห็นพี่หลายท่านบอกว่าทนายขึ้นไลฟ์สักนิดสิ เอ่อ เอ่อ เอฟ ซี คิดถึงมีหลายคนก็คิดถึง แล้วก็ทนายเงียบนานๆเนี่ยบางคนก็บอกใจหาย
อืม
มีการเทกันหรือเปล่า
อืม
นะครับมีบางคนบอกว่าเทกันหรือเปล่า มีบางคนบอกว่าทนายทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเอ๊ จริงๆก็คือตัดขาดโซเชียลนิดนึงไงฮะคือไม่ไม่ได้อยากจะเล่นมากเดี๋ยวกลายเป็นทนายโซเชียล มากเกินไป ก็ขึ้นเท่าที่จำเป็น เสียงเขียดไม่มีครับพี่สำราญครับมันต้องกลางคืน นะครับแต่วิวสวยมากนะครับมีลำธารด้วยนะฮะ บนนั้นมียอดเขามีมีวัดอยู่ด้วย คือธรรมชาติดีมากจริงๆฮะ นะฮะสบายดีครับมาดามซี่ครับพี่มาดามครับสวัสดีครับ คือบางทีมันมันมาเที่ยวฮะก็เลยตัดขาดจากสื่อโซเชียลนิดนึง นะครับขึ้นทุกวันเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเราเป็นทนายที่มานั่งด่าคนว่าคนอีกยุ่งอีก นะครับ นะฮะ อ่า ช่องนี้อร่อยแน่เนี่ยเขาได้เขาได้ทองคำสมใจนึกเขาแล้วนะฮะ นะครับเขาได้ทองคำสมใจนึกแล้วพี่พี่ช่องนี้อร่อยแน่นะครับ นะฮะ มีหลายๆช่องก็ฝากช่องให้ผมดันอยู่แต่ตอนนี้ขออนุญาตอย่าอย่าเพิ่งดันช่องใครนะครับขอกลับไปก่อน ขอผมกลับไปก่อนนะครับขออนุญาตกลับไปก่อนเพราะตอนนี้ยังไม่ได้กลับ
คุณอุทัยเมืองโคตรครับสวัสดีครับ
อืม ยังมีขาซิ่งแถวนี้เหรอ พี่วรัญญาสวัสดีครับสวัสดีเจ้านะฮะ ก็ยังดีที่เห็นทนายอยู่ใน Facebook ครับผม สวัสดีครับพี่ไพฑูรย์นะครับ อ่าทักทายกันได้เลยนะครับทุกคนนะฮะทักทายกันเราคือเพื่อนกัน เราเป็นพี่น้องกัน นะครับเราเหมือนกับเพื่อนเพื่อนกันเป็นญาติกันทางโซเชียล แล้วคนที่เข้ามาดูในช่องทนายสมเกียรติเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนมีศีล นะครับคนที่ไม่ชอบผม เอ่อเกลียดผมบางทีก็ไม่จำเป็นต้องเข้ามาแล้วก็เข้ามาแล้วเดี๋ยวก็ไปก่อความทุกข์ยากให้กับตนเองอีก นะครับแล้วก็ไปทำให้ตนเองรู้สึก เด็กนักเรียนกกอกกำลังสนุกเลยค่ะไม่รู้สนุกแนวไหนครับพี่วิภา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 นี นะครับเมื่อคืนเมื่อคืนมีดราม่าไหมป่ะดำ
ไม่มี
อืมก็ดี นะครับปัญหามีเยอะมาก นะครับผมผมเวลามันกระชั้นชิดแล้วผมต้องเตรียมตัวแล้วก็ <clears throat> อาทิตย์หน้าอาจจะต้องขึ้นไป ที่กกอกสักรอบนึงในการไปเตรียมคดีนิดนึง แล้วก็อาทิตย์หน้าคงจะวิ่งกันอาทิตย์ที่ถึงเนี่ยไม่อาทิตย์หน้าเนี่ยที่ถึงเนี่ยวิ่งกันวุ่นเลยครับงานนี้ นะครับ ทักทายยกห้องขอบคุณครับพี่พยาวนะฮะ กกอกไม่เคยหลับไหลก็ผมพูดแล้วไงฮะเดี๋ยวเรื่องคนนั้นจบ พอไม่มีเรื่องคนนอกกับคนในก็ทะเลาะกันเองบางทีคนในก็ว่ากันเอง อ๋อใส่ชุดนักเรียนนึกว่าอะไร นะฮะ คุณอนิตาบอกว่าทักใน Facebook ด้วยค่ะขอบคุณครับคุณอนิตา นะฮะผมไม่มีอะไรครับที่มาขึ้นไลฟ์ตรงนี้เพราะว่าเห็นหลายคนบอกว่าทนายหายไป แล้วมีคนส่งข้อความมาทนายเทแล้วเหรอทนายเทแล้วเหรอบอกไม่ได้เทนะครับไม่ได้เท คือหนีมาเที่ยวสัก สามสี่ วันเท่านั้นเอง นะฮะแค่ สามสี่ วันนะฮะยังเหมือนกับนานมากเลยนะดำ
อืม
สามสี่ วันนะฮะเหมือนนานนะฮะ นะครับ ได้ยินข่าวว่าตอนนี้มีการไปร้องเรียน ลุงพลอีกหลายเรื่องไม่รู้จริงไหม จริงบอก มีการไปร้องเรียนอีกหลายเรื่องเหรอ
ไม่ค่อยได้ดูเพราะว่ามาพักผ่อน
ได้ยินข่าวว่ามีคนไปร้องเรียนอีกหลายเรื่องก็ไม่รู้จะทำยังไงฮะ ใช้กรรมกันไปให้หมดแล้วกันนะฮะไม่รู้จะทำไง นะครับ อ่าพักผ่อนบ้างครับเนาะ